ช่วง คิว แอนด์ เอ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Dermapon สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเจอกับหมอจุ๊บจิ้มกันอีกครั้งนะคะในช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะคุณผู้ชมคะผิวของเด็กแรกเกิดเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นผิวที่บอบบางแล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะคะว่าวิธีการที่จะดูแลผิวแรกเกิดของเจ้าตัวเล็กเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณจุ้มจิ้มครับ
ค่ะก็จะเรียนถามค่ะคือผิวของเจ้าตัวเล็กที่เวลาแรกเกิดออกมาเนี่ยผิวของเขาบอบบางมากไหมคะคุณหมอคะ
ผิวที่แรกเกิดเนี่ยจะบางมากเลยจะเห็นว่าเด็กตัวเล็กๆเป็นสีชมพูมันจะระคายเคืองง่ายมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่อาบน้ำนะหนึ่งคืออย่าใช้น้ำที่ร้อนเกินไปเพราะจะทำให้ไขมันตามธรรมชาติหายไป
อย่าใช้น้ำร้อนไป ค่ะ
อันที่สองคือเวลาที่อาบน้ำเสร็จนะฮะถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องทำความสะอาดก็ใช้สบู่หรือว่าใช้สบู่เหลวที่อ่อนโยนกับผิวเด็ก
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยใช้ผ้าที่นุ่มใช้วิธีการซับ
อืม
จะไม่ถูแรงๆเพราะจะระคายเคืองนะครับแล้วในกรณีของเด็กบางคนที่เป็นคนผิวแห้งอาจจะใช้โลชั่นตามธรรมชาติหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ระคายผิวเนี่ยทาเพื่อช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นบางคนก็จะหยด
ค่ะ อ๋อ ไหมคะ
baby oil ลงไปในน้ำที่อาบนิดนึงนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้กับทุกคนนะฮะเฉพาะคนที่แบบว่าจับแล้วผิวแห้งๆนะครับก็อาจจะใช้ตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะก็ตอนนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบแล้วค่ะถึงวิธีการที่จะดูแลผิวแรกเกิดของเจ้าตัวเล็กนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะก็แค่เลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดผิวที่อ่อนโยนแล้วก็มาจากธรรมชาติรวมถึงผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวแล้วก็โลชั่นต่างๆเนี่ยนะคะต้องอ่อนโยนแล้วก็มาจากธรรมชาติไม่มีสารเคมีเพื่อที่จะไม่ระคายผิวแรกเกิดของเจ้าตัวเล็กค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณหมอมากๆนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะคุณหมอไพศาลเลิศฤดีพรค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาในช่วง คิว แอนด์ เอ แล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะสวัสดีค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Dermapon